เกิดใหม่เป็นสามีภรรยาชาวสวนผู้มั่งคั่งยุค 70 ตอนที่ 222 แม่สื่อ คล้ายกับเรื่องการเป็นแม่สื่อสะใภ้วัยสาวโดยปกติจะเป็นคนหน้าบางจึงรู้สึกไม่ดีที่จะออกหน้ามีแค่ผู้หญิงวัยกลางคนและผู้สูงวัยเท่านั้นที่เต็มใจจะลงมือทำให้เหตุผลหลักก็คือถ้าสำเร็จก็ยังดีหน่อยแต่ถ้าไม่สำเร็จขึ้นมาคงเสียหน้าแย่ ไม่ว่าจะเป็นเฮ่อซงจือหรือเย่ชูต่างก็กังวลเช่นนี้กันทั้งคู่แต่เจ้าเหวินเทากลับคิดว่าไม่มีความจำเป็นอะไรเลย เต็มใจก็คือเต็มใจไม่เต็มใจก็คือไม่เต็มใจไม่ใช่คู่ของคุณสักหน่อยคุณจะกังวลเรื่องนี้ไปทำไมประโยคนั้นพูดว่าอะไรแล้วนะขอแค่ไม่อายความอายนั้นก็จะกลายเป็นของคนอื่นเจ้าเหวินเทาพูดอย่างไม่ใส่ใจ ตอนนี้ฉันค้นพบแล้วตั้งแต่คุณรู้จักกับคนในคณะละครหนังหน้าของคุณก็ยิ่งไม่แน่ชัดมากขึ้นเรื่อยๆแล้วสิคะว่าทำมาจากอะไรเย่ชูรู้สึกว่าเขาแอบตัวลอยจึงอดไม่ได้ที่จะเคาะเรียกสติสักหน่อย เจ้าเหวินเทาหัวเราะร่าภรรยาผมจะคิดเสียว่าเป็นคำชมของคุณนะ ชมอะไรกันเธอไม่ได้ชมสักหน่อย วันรุ่งขึ้นเย่ชูจึงอุ้มลูกเดินมาหาคุณแม่เจ้า คุณแม่เจ้าได้ยินก็พูดเคล้ารอยยิ้มเจ้ารองชวีคนนี้มีแต่คนชอบสินะมีคนมาชอบอีกคนหนึ่งแล้วมาหลานชายให้ย่าดูหน่อยสิลูก เย่ชูสังเกตว่าแม่สามีพูดว่าอีกแล้วจึงยื่นเสี่ยวไปอย่างให้แม่สามีแม่คะทำไมถึงพูดว่าอีกแล้วล่ะคะไม่ได้เหรอคะ คุณแม่เจ้ากล่าวเปล่าหรอกเมื่อวันแม่ของพี่สะใภ้สี่ลูกมาหาบอกว่าหลานสาวของหล่อนชอบเจ้ารองชวีแถมยังบอกว่าได้ยินเรื่องที่หมู่บ้านเราขายกระต่ายจนร่ำรวยด้วย เย่ชูชูยิ้มจริงๆเลยคนที่เฮ่อซงจือแนะนำก็ได้ยินเรื่องนี้มาเหมือนกัน คุณแม่เจ้าครุ่นคิดเอาแบบนี้สิพี่สะใภ้สี่กับแม่ของหล่อนไปถามแล้วมีเรื่องอะไรก็ต้องเรียงลำดับใครมาก่อนมาหลังรอให้พวกเขาทางฝั่งนั้นได้ผลลัพธ์ออกมาก่อนค่อยว่ากันถ้าชอบพอกันลูกก็ไม่ต้องพูดแล้วแต่ถ้าพวกเขาไม่ได้ชอบพอกันเดี๋ยวแม่จะไปคุยกับป้าใหญ่ของลูกให้ ยายเฒ่าชวีและคุณแม่เจ้าเป็นพี่น้องร่วมสาบานคุณแม่เจ้าเป็นน้อง ดังนั้นเย่ชูจึงเรียกว่าป้าใหญ่คุณแม่เย่จึงพูดว่าป้าใหญ่ของลูก เย่ชูชูรู้สึกว่าแม่สามีทำแบบนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดงั้นเดี๋ยวฉันกลับไปบอกเฮ่อซงจือก่อนนะคะ คุณแม่เจ้าหยอกล้อเสี่ยวไปหยางเด็กคนนี้มีอนาคตขึ้นเรื่อยๆเลยนะหน้าตาก็ดูเหมือนกับพ่อของเขาตอนเด็กๆเลย เย่ชูชูมองลูกชายด้วยรอยยิ้มอันที่จริงเสี่ยวไปหยางหน้าตาเหมือนเธอมากกว่าแต่ในเมื่อแม่สามีอยากให้หลานชายหน้าเหมือนลูกชายเรื่องเล็กน้อยแบบนี้ก็ปล่อยให้เป็นไปตามที่คนสูงวัยต้องการเถอะ แม่ของลูกอยู่ที่เมืองหลวงสบายดีนะคุณแม่เจ้าถามถึงแม่ยายของลูกชาย สบายดีค่ะพี่สะใภ้สามของฉันจ้างแม่บ้านมาด้วยแม่อยู่ที่นั่นก็เลยไม่ได้เหนื่อยอะไรเย่ชูชูกล่าว งั้นก็ดีเลยสองคนช่วยกันดูแลลูกสบายขึ้นเยอะแล้วแม่จะกลับมาข้ามปีหรือเปล่า ยังไม่รู้เลยค่ะ ลองคำนวณเวลาดูแล้วพี่สะใภ้สามของลูกน่าจะออกจากอยู่ไฟแล้วนะ ออกก่อน2 วันค่ะ เย่ฉูคุยเล่นกับแม่สามีครู่หนึ่งจากนั้นจึงอุ้มลูกกลับมาในบ้านมีกระต่ายอยู่จึงไม่สามารถออกจากบ้านนานเกินไปได้ จนกระทั่งเย่ฉูกลับไปแล้วคุณแม่เจ้าก็นึกเสียดายมีลูกเหมือนกันแท้ๆแต่ลูกสะใภ้สองคนทำไมถึงได้ต่างกันมากขนาดนั้นตอนที่สะใภ้เจ้าสี่คลอดลูกคนแรกไม่ได้มีเนื้อตัวสะอาดสะอ้านแบบนี้เลยพอมาดูลูกสะใภ้คนเล็กไม่ว่าจะก่อนคลอดหรือหลังคลอดก็ไม่ได้แตกต่างกันเลยลูกก็ดูเรียบร้อยมาก คนเราไม่สามารถนำมาเทียบได้จริงๆคุณแม่เจ้าส่ายหน้า พี่สะใภ้สี่เจ้าไม่รู้ว่าแม่สามีกำลังนำหล่อนไปเทียบกับเย่ชูตอนนี้หล่อนกับแม่กำลังคุยเพื่อเป็นแม่สื่อให้ตระกูลชวี ฝ่ายหญิงอายุ17รูปร่างดีนะคะทำงานยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลยในบ้านมีพี่ชายหนึ่งคนเด็กสองคนนี้อายุห่างกันแค่ปีเดียวพี่ไม่ต้องห่วงครอบครัวหลานสาวคนนั้นของฉันใช้ชีวิตกันอย่างซื่อตรงลูกๆก็ไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยแม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้าแนะนำฝ่ายหญิงถ้ายินดีก็จะได้เรียกให้เด็กๆสองคนมาเจอกันคิดว่ายังไงคะ พี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าวด้วยรอยยิ้มป้าใหญ่ป้ากับแม่สามีเป็นพี่น้องกันถ้าได้เป็นครอบครัวเดียวกันก็จะยิ่งสนิทกันมากขึ้นนะคะ ยายเฒ่าชวีนั่งอยู่ที่ขอบเตียงกล่าวด้วยรอยยิ้มนั่นสินะครอบครัวของเราก็จะได้สนิทมากขึ้นด้วยฉันไม่มีความเห็นอะไรหรอกลูกคนนี้ก็โตแล้วก็ถึงอายุที่ควรจะคุยเรื่องแต่งงานสักที พี่สะใภ้สี่เจ้ารีบพูดป้าใหญ่งั้นเอาแบบนี้ไหมคะเราเลือกวันให้พวกเขามาเจอหน้ากันดีไหม มองห่างๆดีกว่ายายเฒ่าชวีกล่าว การนัดบอดเพื่อได้เจอหน้ากันในภายภาคหน้าของชนบทแรกเริ่มนั้นต่างก็ใช้วิธีมองห่างๆก็คือการเจอกันในที่สาธารณะแห่งหนึ่งโดยปกติก็จะเป็นที่ตลาดทั้งสองคนมองกันจากไกลๆถ้าชอบพอกันก็ค่อยนัดเจอหน้าแบบซึ่งซึ่งหน้าเพื่อพูดคุยกัน มีบางคนที่มาเจอกันแบบซึ่งซึ่งหน้าเลยแต่ก็ต้องดูว่าฝ่ายหญิงเป็นพวกคิดเล็กคิดน้อยหรือไม่หากฝ่ายชายไม่ชอบฝ่ายหญิงคงรู้สึกเสียหน้าลูกสาวของตัวเองก็เสียเปรียบเพราะโดนหักหน้าด้วยมีฝ่ายหญิงบางคนถึงขั้นโวยวายบอกให้ฝ่ายชายจ่ายเงินเพื่อชดเชยความเสียหายด้วย ในป่ามีนกทุกประเภทคำพูดนี้ไม่ผิดเลย ดังนั้นยายเฒ่าชวีจึงพูดแบบนี้นางก็ยังไม่รู้จักครอบครัวทางฝ่ายหญิงแต่แม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้าเป็นคนอย่างไรคุณแม่เจ้าก็เคยเล่าให้ฟังไม่น้อย นางมักจะมารื้อเอาของของลูกสาวกลับไปคนที่มาแนะนำให้เป็นแบบนี้ก็ต้องระวังสักหน่อย แม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้าแอบบุ้ยปากในใจหล่อนเป็นฝ่ายชายยังจะมามองจากไกลๆอีกเป็นเพราะอีกฝ่ายเป็นป้าใหญ่จึงเกรงใจที่จะพูดและไม่ได้โต้ตอบอะไรเพียงแค่ตอบรับเท่านั้น จากนั้นก็คุยถึงเรื่องอื่นต่อโดยไม่ต้องสงสัยเรื่องแรกที่คุยก็คือกระต่ายของข้าวซานถุนนี่แหละ ยายเฒ่าชวีคุยวนไปวนมากับสองแม่ลูกคู่นี้จนกระทั่งเจ้ารองกลับมาจากการขนฟืนจึงถอนหายใจ นางรู้ดีว่าแม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้านั่งอยู่ที่นี่ตั้งนานและถามไปตั้งเยอะก็เพราะอยากจะพูดคุยกับลูกชายของนางเพื่อรู้จักเขาให้มากขึ้น เจ้ารองชวีถือว่าเป็นคนค่อนข้างแข็งแรงคิ้วหนาตาโตทำงานก็มีความทะเยอทะยานคนในหมู่บ้านแค่ดูก็รู้แล้วว่าทำงานเป็นหรือไม่ทำงานหนักได้หรือเปล่าส่วนอื่นเป็นเรื่องรองสิ่งนี้ทำให้แม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้าพึงพอใจมากเด็กคนนี้ต้องเลี้ยงครอบครัวได้แน่นอน หลังจากขนฟืนเสร็จเจ้ารองชวีก็เข้าบ้านมาดื่มน้ำเมื่อเห็นพี่สะใภ้สี่เจ้าและแม่ของเธอยายเฒ่าชวีจึงแนะนำทำเอาเจ้ารองชวีถึงกับหน้าแดงระเรื่อหลังจากกล่าวทักทายดื่มน้ำเสร็จก็เดินออกจากบ้านไป ลูกชายคนนี้นี่ยากที่จะคาดเดาเสียจริงยายเฒ่าชวีถอนหายใจ แม่ของพี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าวโอ๊ยแค่ทำงานเป็นก็พอแล้วต่อให้ปากดีกว่านี้จะใช้ชีวิตที่ดีได้เหรอเอาหลังงั้นพวกเรากลับก่อนนะอีก2 วันพวกเราค่อยไปตามที่นัดไว้ให้พวกเด็กๆได้เจอหน้ากัน อยู่กินข้าวที่นี่แล้วค่อยกลับสิยายเฒ่าชวีรั้งไว้ตามมารยาท ไม่ต้องหรอกค่ะที่บ้านยังมีลูกๆรอกินข้าวอยู่พี่สะใภ้สี่เจ้ากล่าว ยายเฒ่าชวีเดินไปส่งแขกทั้งสองคนแล้วหลี่เฟินก็กลับมาพอดี เมื่อเห็นทั้งสองจึงหยุดคุยกับพี่สะใภ้สี่เจ้าอยู่ครู่หนึ่งจึงทราบว่ามาที่นี่เพื่อมาจับคู่ให้น้องเขยของหล่อนหลังจากเข้ามาในบ้านก็คุยกับยายเฒ่าชวีคนที่มาดูละครคนนั้นก็เคยเห็นหน้ากันแล้วไม่ใช่เหรอคะยังต้องมาดูหน้ากันแบบห่างๆทำไมอีก ยายเฒ่าชวีชะงักเคยเห็นหน้ากันตอนที่มาดูละครแล้วเหรอยังหรอกมั้งแม่ว่าไม่เหมือนคนที่เคยเจอกันเลยนะเกิดอะไรขึ้น ลีเฟินแอบสงสัยก็ตอนที่มาดูละครฉันเห็นน้องรองเดินคุยอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่งเลยคิดว่าเป็นผู้หญิงคนนั้นนี่อีกคนหรอกเหรอคะ ยายเฒ่าชวีไม่ทราบว่าลูกชายคุยกับผู้หญิงคนไหน นางจึงตบหน้าขาพลางบ่นเจ้ารองทำเป็นแบบนี้ไปได้คุยกับผู้หญิงคนนั้นแล้วทำไมไม่บอกที่บ้านสักคำนี้แม่ก็ตอบตกลงไปแล้วด้วยเธอว่าเรื่องนี้มันเป็นการฉีกหน้ากันไหมล่ะ ลีเฟินรีบกล่าวแม่ฉันอาจจะเข้าใจผิดก็ได้ค่ะน้องรองแค่คุยกับผู้หญิงคนนั้นแต่ถ้าคิดอะไรเกินเลยมากกว่านั้นทำไมน้องรองจะไม่บอกแม่ล่ะคะ ยายเฒ่าชวีกลับยังคงบ่นลูกชายจะสาวใหญ่หรือเด็กสาวถ้าไม่ได้คิดอะไรเกินเลยจะคุยกันทำไมแม่ของสะใภ้เจ้าสี่เป็นคนแบบไหนเธอยังไม่รู้อีกหรือคนที่เธอแนะนำให้แม่ไม่เชื่อหรอกถึงได้บอกให้ไปดูหน้ากันแบบไกลๆไงแม่กลัวว่าถ้าไม่สำเร็จแล้วมาหลอกลวงพวกเราจะทำยังไงถ้ารู้แบบนี้แต่แรกว่าเขามีคนที่ชอบอยู่แล้วแม่คงไม่ตอบตกลงหรอก
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ